ที่เรามองที่ปุ้ยเคยอั่นพามารับเสด็จ แต่จริง ๆ เขาเป็นอ่ามูลนิธิคริสเตียนเพื่อการศึกษาเด้อพี่น้อง แล้วเขาก็จัดเตะฟุตบอลอยู่นี่แหละ ดอกหางนกยูงงามๆพี่น้อง ภาพมันมืด ฝนคือสิตก มันก็เลยมองบ่เห็นแหม โอ้ ตายแล้ว ไปแล้วพี่น้องเด็กน้อยเขาไปแล้ว อันนี้เด็กน้อยที่อยู่ตรงอันมูลนิธิที่เพิ่นนั่นเอาเข้ามาอั่นมาดูแลบ่ปุ้ยเห็นอั่นเขาเจ้ารับไปอั่นโรงเรียนไหมพี่น้อง อันนี้ทีมอยู่พัทยากับอันทีมเกาหลีเพิ่นมาเตะกันเล่นๆอยู่นี่ล่ะจ้าแถวหมู่บ้านนี่ล่ะ โอ้ยเตะมาถืกข่อยซะน้อโอ้ยมันมืดเอาไหม มันมืดมาก